สวัสดีค่ะออกววันนี้นะคะ เราก็จะไปดูแม่เราตัดหญ้ากัน นั่นทุกคนเห็นไหม ซูมให้ดูชัดๆนี่นะคะ
แม่ถุงมือถุงมือ
นี่นะคะทุกคนเราต้องใส่ safety ด้วยนะคะ ในการตัดหญ้าครั้งนี้ เพื่อเป็นไอ ความไอ ไม่อันตรายต่อเรานะคะ เข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ที่รับชมทางช่องนฤมลคนเกษตร ตอนนี้คนเกษตรก็ได้ตัดหญ้าเสร็จแล้วเด้อค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาชมเบิ่งผลงานค่ะว่า อ่า เป็นหยังคนเกษตรจึงอยากตัดเองค่ะ คนเกษตรบ่ได้ ว่า อ่าบ่อยากจ้างเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสิมารับจ้างก็มาเด้อค่ะ มื้อละห้าร้อยบาทค่ะ เครื่องของตนเองค่ะ สเปคงานเอามาดูค่ะ จ้า สเปคงานก็ต้องแบบนี้ค่ะ หรือ หรือผู้ใด อ่า มีความชำนาญการมากกว่านี้ก็ได้นะจ้าเด้อ วันละห้าร้อยค่ะ มีแต่ค่าแรงนะคะ ถือเครื่องมาเลยค่ะ คุณมีเครื่องตัดหญ้าคุณก็ถือมาโลดค่ะ นี่คือสเปคงานค่ะ แล้วก็เป็นงานแล้วเสร็จของคนเกษตรเด้อจ้าเด้อ ตัดหญ้าบริเวณภายในบ้านช่วงหน้าบ้านค่ะ ประมาณกะไร่หนึ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ อ่าหนึ่งถังน้ำมันค่ะก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ผลงานก็ออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ ให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ ได้เที่ยวทาง ได้สะดวกสบายค่ะบ่ติดขัดค่ะ ฝากเด้อจ้า ท่านใดมีความสามารถมาเด้อบ่แม่นว่าคนเกษตรขี้ถี่เงินเด้อ ถ้าสเปคงานได้แบบนี้มาโลดจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่รับชมและติดตามทางช่อง นฤมลคนเกษตรบ้าน ขี้คร้านนอนเว็นเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า